สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผม ผมก็นำเอาหุ่นแปลกๆมารีวิวให้ชมแล้วครับผม ครั้งนี้ก็จะรีวิวเป็นยานอวกาศครับ ยานเอเลี่ยนจากต่างดาวนะครับผม เพราะว่าครั้งก่อนนะก็รีวิวเรือดำน้ำไปแล้วนะครับ เรือดำน้ำล้ำยุคกับเอ่อเฮลิคอปเตอร์แปลงร่างได้ ครั้งนี้ก็เลยว่าเอาพวกยานอวกาศนะที่เป็นของเอเลี่ยนมารีวิวบ้างดีกว่านะครับผมนะฮะก็ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันมาทุกคลิปนะครับผมนะขอขอบคุณมากๆนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าครั้งนี้ยานเอเลี่ยนนะครับ เป็นว่าเออ Alien Spacefighter นะครับเป็นแบบไหนนะครับผมนี่นะครับเออเนื่องจากว่าคลิปก่อนนะครับเนี่ยฮะที่ผมเอาพวกเรือดำน้ำนะครับ แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์นี่นี่รีวิวไปแล้วนะครับผมนี่เห็นตัวนี้นะครับนี่ยานเอเลี่ยนนะครับ Space Fighter นะครับผมนะฮะเอ่อก็แต่ว่าอยู่กับคนละเรื่องนะครับ อันนี้เขาจะจากเรื่องเอ่อ Transformer เอ่อ Energon นะครับผมแต่ตัวเนี้ยเขาจะอยู่ในเรื่องของ Transformer Cybertron นะครับ หรือถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็จะเป็น Transformer Galaxy Force นะครับผมนี่แต่ว่ามาอยู่รุ่นเดียวกับอันนี้ก็เลยแปลกดีครับผมนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเอามาแกะให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ มาดูหน้ากล่องกันดีกว่านะครับผมนี่ฮะก็จะมีรูปแบบนี้ฮะด้านบนก็เขียนว่า Warrior นะครับ Warrior เอ่อ Invincibility นะครับผมนะครับอันนี้ก็ Star Soldier นะครับเป็นเอ่อในเรื่องของ Transformer Cybertron นะครับหรือ Transformer Galaxy Force ของญี่ปุ่นนะครับ หน้ากล่องก็จะมีเขียนแค่นี้ครับ มีรูปหุ่นต่างๆในเรื่องนี้นะครับผมนี่ตามแบบอย่างนี้นะครับ ด้านข้างกล่องก็จะมีชื่อนะครับ ชื่อของหุ่นในในภาคนี้ก็คือ Transformer Cybertron นะครับ อันนี้ก็ชื่อ Roving Warrior ซึ่งมันไม่ใช่นะครับผม อันนี้ก็คงของของก๊อปของจีนคงตั้งชื่อเองนะครับนะอันนี้ก็ ด้านนี้ก็มันมีอะไรก็มีอีกตัวหนึ่งครับนี่ตัวนี้น่าจะเป็น Starscream นะครับผมมาดูด้านหลังแพ็คกันนะครับ ก็จะมีรุ่นนี้ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแบบนะครับผมห้าแบบนะครับนี่แต่ว่าผมเอาตัวนี้มารีวิวก็คือศูนย์สามนะครับผมนี่ New Edition นะครับผมเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ เอาแล้วครับผมอันนี้เก็บไว้เก่าแล้วครับผมถ้าดูมอกนะครับ ก็ตั้งแต่ปี สองห้าสี่ศูนย์ แล้วนะครับผมนะก็ตก ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับผมนะสองห้าสี่ศูนย์นะครับกล่องนี้นะครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับผม อันนี้คงไม่ใช่ราคาครับเก้าร้อยหกสิบบาทนี่ผมซื้อมาประมาณสักร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทนะครับผม ก็มีอยู่แค่นี้ครับ Made in China ครับนี่ Star Soldier นะครับผมด้านบนก็เป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูกันรอบๆกล่องนะครับอันนี้ก็จะมี Force Chip นี่เขาเรียกว่าเออ Cyber Key นะครับ Planet X Cyber Key แถมให้ในกล่องหนึ่งอันนะครับผมนี่เป็นแบบนี้มาแกะดูด้านในกันเลยดีกว่าครับผมนะฮะแกะดูด้านในกันเลยครับ นี่ครับ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีคู่มืออะไรมาให้นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับ เอากล่องเก็บลงครับ ไม่มีคู่มือนะครับก็จะเป็นกล่องแค่นี้เองครับผมโอ้แพ็คเหลืองแล้วครับก็ยี่สิบกว่าปีก็ต้องเหลืองๆอย่างนี้นะครับผมเอาของเล่นเก่าๆมาได้นะครับ อันนี้เป็นเออเขาเรียกว่า Cyber Key นะครับ Cyber Key ก็เป็นตัวที่ว่าลูกเล่นในการที่ว่าจะ มี เอ่อกดหุ่นแล้วก็เด้งดึงได้อย่างเงี้ยนะครับดู Cyber Key กันครับ อันนี้แน่นอนครับเห็นตาเล็กๆก็อาจจะเป็นพวกฝ่าย Decepticon นะครับผมนะมีโลโก้นะครับของผู้ร้ายแน่นอนนะครับนี่นะฮะนี่มีอยู่ข้างในด้วยนะครับนะฮะถึงจะเป็นของก๊อปเขาตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้ลบไปนะฮะไม่ได้ตัดนะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นแค่นี้ครับ Cyber Key Planet X นะครับส่วนโลหุ่นโอ้โหสีสันนี่สวยงามมากครับสีทองก็ทองเลยนะครับก็เหมือนของจริงนะครับผมจะวัดให้ดูนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณสักสิบแปดเซนนะครับก็เป็นขนาด deluxe นะครับผมความเอ่อตรงนี้ความเอ่อกว้างยาวของตัวก็อยู่ที่สิบสามเซนนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีชิ้นส่วนใสๆอยู่ด้วยฮะ ตรงนี้เขาจะตัดลูกเล่นตอนที่ว่าเอา Cyber Key เสียบไปแป๊บตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้สองโลโก้คือเขาจะเป็นฝ่ายผู้ร้ายก็ได้เป็นฝ่ายพระเอกก็ได้คือเป็นฝ่ายจริงๆแล้วเป็นฝ่ายผู้ร้ายก็คือเป็นฝ่าย Decepticon มันจะมีโลโก้ Autobot อยู่นี้ครับพอเราเสียบไปแป๊บมันจะกลายเป็นโลโก้ Decepticon นะครับผมนะฮะเป็นแบบนี้มีชิ้นใสให้นะครับด้านล่างนี่แน่นอนครับเหมือนของจริงมากเลยครับผมก็สีส้มดำนะครับผมนะฮะสีส้มดำ รายละเอียดก็เหมือนของจริงทุกอย่างเลยครับผมนะฮะ แต่ว่าเป็นของก๊อปนะครับคงตัดลูกเล่นตรงนี้ออกพอเสียบแล้วคงไม่เด้งแล้วนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็ส่วนล่างก็จะเป็นลูกล้อให้หมุนตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นลูกล้อตายหมุนไม่ได้นะครับเป็นแบบนี้เองนะครับผม นะ โอเคครับสวยงามมากครับ ลูกเล่นของช่วงเครื่องบินนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเออยานอวกาศนะครับก็ชื่อ Alien Spacefighter นะครับเป็นยานอวกาศ Space Fighter นะครับ ลูกเล่นของร่างบินก็ไม่มีอะไรครับนะฮะเพียงแต่ยกนี่ขึ้นอาจจะเสียบตรง Cyber Key แป๊บแล้วก็เด้งออกมาได้ตรงนี้ก็จะกางออกนะครับผมกางออกนะครับผมคงไปเป็นอาวุธในร่างหุ่นนั่นเองนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนิดนะครับ เอาละครับเราก็มาดู หุ่นกันต่อนะครับอันนี้ก็รายละเอียดเขาก็แน่นอนนะครับเขาก็เอาบล็อกมาจากของจริงนะครับก๊อปมาทุกอย่างเลยครับผมสวยมากมากเลยครับผมนะฮะแบบนี้นะครับสีทองก็สวยนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเล่นแปลงร่างกันดีกว่านะครับผมแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับตัวนี้เขาก็แปลงร่างได้แค่สองแบบนะครับก็คือเป็นยานอวกาศ Alien Spacefighter นะครับแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับหุ่นยนต์เขาจะชื่อว่า Sideway นะครับของเอ่อ Transformer Cybertron ถ้าเป็นของเอ่อ Transformer Galaxy Force ก็ชื่อ Noise Mesh นะครับ Noise Noise Mesh นะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวเราก็มาเล่นแปลงร่างกันดีกว่านะครับว่าดูว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ การแปลงร่างก็ไม่มีคู่มือนะครับผมแต่ก็ดูแล้วก็คงไม่ยากนะครับเนี่ยฮะตรงนี้จะเป็นส่วนขาครับเราก็ดึงขาตรงนี้ออกก่อนนะครับผมเนี่ยฮะยืดขาความจริงก็เป็นยานอวกาศแบบแบบหนึ่งได้นะฮะถ้าเราเล่นนะครับผมตรงนี้ก็ตรงนี้จะมีตัวล็อกครับดึงล็อกออกมาแล้วครับนี่ฮะออกแบบนี้นะครับแต่แล้วเราก็ยืดขาออกนะครับผมยืดออกเลยครับนี่นะครับก็เป็นแบบนี้แล้วก็พับเอาขาลง นะฮะ พับขาลงนะครับส่วนเอาตรงนี้นะครับตรงกลางก็เป็นล็อกติดกันเลยครับแป๊บแค่นี้เองนะครับ แล้วขาก็หมุนนะครับ หมุนมาอยู่ข้างหน้า หมุนมาอยู่ข้างหน้าครับส่วนตรงนี้นะครับก็ก็จะเป็นการข้อแบบพับนะครับให้เราพับปุ๊บ เข้ามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ พับเก็บเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนขึ้นข้างบนนะครับหมุนขึ้นบนแล้วก็นี่ก็พับ มันก็จะติดติดแบบหน่อยนะครับผมเพราะว่าพวกนี้นะครับจะเออเขาก็จะปืดๆแบบนี้นะครับก็พับอย่างเงี้ยครับนี่ก็เหมือนกันครับพับออกข้างนอกแบบนี้ครับอุ้ยนะก็หลุดเลยนะครับหมุนขึ้นข้างบนก่อนก็ได้นะครับตรงนี้ก็ติดเข้าไป เหมือนเดิมนะครับผม พอตัวเนี้ยความจริงเขาจะถอดออกมาได้เพราะว่าถอดได้เป็นอาวุธได้นะครับแต่ตอนนี้เราลองเล่นแบบติดตรงนี้ไปก่อนนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นแค่นี้เองครับก็นี่ก็คือเป็นส่วนขานะตรงนี้ก็ออกนะครับอันนี้ก็ขาเขาก็จะงอได้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีเออเขาเรียกว่าเท้าข้างหลังนะครับบัดตรงนี้ออกนะครับแต่แล้วก็เอานี้ขึ้นนะฮะ นี้ครับครับหลังปุ๊บอันนี้ขึ้นก็แค่นี้เองครับ นี่ก็ได้ส่วนขาแล้วครับผมนะฮะ ส่วนขานะครับต่อไปก็มาดูช่วงตัวนะครับผมซึ่งก็มีแขนอยู่ข้างหลังนะครับนี่ฮะเอาแขนนี้ออกนะครับ แขนตรงนี้ออกแป๊บ ออกไปเลยครับแล้วก็ยืดออกมาครับแค่นี้เองครับส่วนข้างนี้แขนตรงนี้เขาก็จะล็อกกับตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็เอานี้พัดขึ้นไปอย่างนี้ครับ เอาลงมาครับแล้วก็พับลงมา แล้วก็ตรงนี้ก็พับขึ้นไปส่วนตรงนี้เขาจะหมุนได้ฮะหมุนได้แล้วก็หมุนนะฮะ นี่ก็หมุน ก็พับตรงนี้ขึ้น นะ ของเล่นพวกนี้ต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ไม่มีคู่มือเราก็ต้องลองเล่นนะครับส่วนตรงนี้ตรงกลางเราก็พับพับตรงนี้มันจะมีเดือยแล้วก็มาล็อกติดกับช่วงนี้นะครับ พับลงมาเลยครับเนี่ยฮะพับตรงกลางแป๊บล็อกแล้วก็มาติดเดือยตรงนี้ นี่ฮะนี่ก็หลุดเลยนะครับเนี่ยนะครับของเล่นของที่ว่าเป็นของจีนก็อย่างเงี้ยครับ หลุดบ้างเล่นบ้างแล้วก็เล่นไปครับผมนะฮะ นี่ฮะก็แค่นี้เองครับก็จะได้ส่วนนี้แล้วครับผมนะฮะก็เป็นนี้ต่อไปส่วนหัวเขาอยู่ข้างในนะครับนี่แกะออกมาครับแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็สไลด์ขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็หมุนหัวฮะพับก็เก็บเข้าไปตรงนี้เอง ก็ได้แล้วครับผมนะฮะแค่นี้เองส่วนนี้พับลงครับ พับฟึบ ก็จะลงเรียบร้อยแล้วครับนี้ก็ปิด ปิดเรียบร้อยจบนะครับ ก็ได้แล้วครับอันนี้ชื่อว่าใน Transformer Cybertron ก็จะชื่อว่า Sideway นะครับผม นี่หุ่น Sideway อันนี้ปกติก็จะถอดมาครับแล้วเราก็มาถือเป็นดาบได้อยู่แล้วครับผมเนี่ยฮะให้ถือเป็นดาบอยู่แล้วครับ บางทีเราติดด้านข้างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยฮะติดด้านข้างก็คล้ายปีกๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะก็ถือเป็นดาบนะครับผม ตรงนี้ก็หมุนได้แค่นี้เองนะครับ หุ่น Sideway นะครับผม ก็สวยดีครับผมนะฮะตรงนี้เขาเขาจะเสียบไอ้ตรงเนี้ยฮะเสียบไซเบอร์คีย์แป๊บแล้วก็จะเด้งออกมาปุ๊บก็จะกางมาเป็นแบบนี้ครับผมนะฮะก็จะเป็นอาวุธของเขานะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นอาวุธของเขานะครับผมนะฮะ แต่ว่าอันนี้เราตรงเนี้ยสปริงมันเสียไปแล้วครับก็เลยมันก็เลยไม่เด้งนะครับผมนะไอ้สปริงเขาตัดออกไม่ได้เสียนะครับสปริงเขาเขาเออของจีนเขาก็ตัดออกไป ก็เลยไม่มีลูกเล่นตรงนี้ครับนะ เนี่ยก็ได้แค่นี้แบบนี้ครับผมนะฮะ เดี๋ยว เรามาดูรอบๆตัวกันดีกว่ากันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ดูเอ่อรอบๆตัวแล้วก็การเล่นนะครับเขาก็จะเล่นได้แปลงร่างได้แล้วก็จัดท่าทางได้ดีมากๆนะครับผมก็เป็นหุ่นจาก Transformers Cybertron นะครับชื่อว่า Sideway นะครับผมนะฮะก็สวยงามครับสีสันนะครับจัดท่าทางเล่นแบบนั้นมีแต่ตรงลูกเล่นตรงเนี้ยที่ถูกตัดทิ้งไปก็คือไม่มีสปริงพอเรากดไอ้ไซเบอร์ เออขี่ปุ๊บเขาก็จะไม่เด้งอย่างเงี้ยนะครับจะไม่เด้งออกมานะครับเออตรงนี้ถอดออกไปได้นะครับผมก็จะติดที่แขนอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าเราจะหมุนจัดท่าทางแบบไหนยังไงก็ได้นะครับผม เนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ หุ่น Sideway นะครับผมสวยมากครับผมมีชิ้นใสนะฮะดูหน้าตาใกล้ๆนะครับช่วงหัวนี่หมุนได้นะครับผมนะฮะผมก็หมุนไปมาซ้ายฝาได้นะครับอืม นะฮะ ลูกเล่นก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับให้เราเออแล้วแต่เราดาบนี่ก็แล้วแต่เราจะจับถืออย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยจับเอานะครับถือเอานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองครับเนี่ย เออค่อนข้างครับนี่ครับมันก็เลยหลุดง่ายนะครับผมผมก็ไม่อยากจะฝืนมันมากกลัวหักครับผมนะฮะก็เป็นแบบนี้ อ่าครั้งนี้ก็ได้ดูหุ่นแปลกๆจากนะไปแล้วนะครับจาก Transformers Cybertron นะครับผมนะเดี๋ยวเที่ยวต่อไปนะครับผมก็จะหุ่นแปลกๆมารีวิวให้ชมนะครับผมอ่าอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมนะฮะอ่านะครับนี่หุ่นแปลกๆ Transformers Cybertron Sideways นะครับผม สวยมาก โอเคอ๋อผมลืมวัดส่วนสูงให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดส่วนสูงให้ดูหน่อยนะครับผมส่วนสูงเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อสิบห้าเซนนะครับสิบสี่สิบห้าเซนแค่นี้เองครับผมนะฮะ เป็นงานจีนนะครับ แต่ก็เล่นได้ดีนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับผม นี่ก็กลางเองนะครับ นี่ก็หมุนได้นะครับ นี่จะหมุนรอบรอบได้นะครับฟอร์ดชิดก็เสียบเข้าไป โอเค อ่าคลิปนี้ก็ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ